นี่พี่น้องป้าสาวลำดวน สวัสดีค่ะ ต่อ คือใส่ชุดสวยแต่พี่
เอาอีก
ไม่ได้เสียเขาจะใส่รูปคือบ่เห็นใส่จากเทีย
คือ เอาหนังสือไว้ตั้งแต่อันตั้งแต่หนูอยู่กทมแหละ
ติสวัสดีค่ะ
บ่แม่นอยากหากะเก็บออกมาซักมื้อเมื่อวานนี่หากะคนออกมาใส่
โอ้เสียบักงาม ลูกสาวได้ใส่เสียบักงามครับพี่น้องสาว
ผู้ใด
สาวลำดวน
แต่หนู
มื้อนี้เพิ่นได้นอนเต็มที่พี่น้องเพิ่นตุ๋ยเย่คอยหายาให้กินสี่เม็ด
ลา มันปวดหัว
เป็นได้ลูกดีขึ้นไป
ดีขึ้นแต่มันเป็น แต่บัดนี้มันเป็นหวัดแหม
อืม
บ้านหลังนี้งาม
ใส่กล้องกล้องเขาเสียวใส่ถุงบ่ได้เด้ต้องเอามาถือมันยังคือ สาวลำดวนคู่ควรกับกล้องเขาบ่พี่น้องว่า นี่ต้องถือนี่จังแม่นพาลูกพาเต้าหากินข้าวกินน้ำคือเก่าครับพี่น้อง
อุ้ยหัวเขาเจ้าคืองามแท้เคลียร์ก่อน
ป๊าด
เคลียร์ก่อน
ได้หยังสวย ร้านก๋วยเตี๋ยวคุณแม่ซอยเขาวซอยน้ำตามท้องเรื่อง
ทอดไข่ได้บ่อยป้าแม่ในนอนแล้วบ่แม่
ดีขึ้นแล้วสาวลำดวนให้ลามื้อหนึ่งลาฟ้อน แต่ว่าเต้นปกติแต่ว่าลาฟ้อน
อันนี้รถนี่นะแม่
อุ้ยอันนี้เป็นแต่แซ่บนี่มะนานี่แหม่นมมันจะนี่หมดรสของหนูที่ยัง
ปื๊ดก๋วยเตี๋ยวแบบบ้าน
บอเมื่อคืนนี้เราไปเอาของเจกมาตูมนะเราเรามาขายต่อ
แม่เดี๋ยวไปเบิ่งหมอลำอยู่บ่ เออ
โสมเรามาแพ็คหนึ่งเรามาขายต่อเมื่อคืนนี่เราไป
สวย
กินน้ำก๋วยเตี๋ยวแต่เช้า
ดังหาเอา
เอาเส้นมาม่าที่กันละวะ ถ้าเป็นอย่าง
อุ้ยหนาวดิ
เออเออ
มันมีเศษอย่างนี้แม่
แม่มาม่าที่กัน
กินกินคักๆนั่นน้ำแข็งอีกใส่อีกหลายๆนั่นน่ะ
อย่าง
ต้องเอาไปต้มก่อนวันนี้
หนาว
เออ
เพราะมันยังเย็นเย็นๆอยู่
เซออย
แม่ของหนูกับมาม่าเด้อ
โอวัลติน
ตำหุ้งปะเนี่ย
กราบไหมเนี่ยกราบหวานๆกราบพี่น้องเพิ่นเนี่ยนี่
ตาม
ลืมครับพี่น้อง ไม่ยังดอกครับถ้าจะสูง
อย่างอย่างอย่าง
โอมบอุ่นหายเสือกัน
อ้ามาใส่
แม่
มาใส่เสียงงามแฮงแท้
จะฝานเส้นบะฮุงไป จะฝานบะฮุงไป
เดี๋ยวพี่น้อง
ตำเองได้ปะ
ใกล้ๆสวัสดีไป
ท่าแล้วติ
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
หยอก
ได้ส่ำนี้ก็เอาเนาะ ให้หาคะแนน
แต่ไม่กินข้าวบ้านแม่จะนี่ที่ตำลูกสุดเลย
เออบ่ทอดไข่พร้อมติ
บัว
เอ้าคือบ่ทอดไข่ให้พี่
ขอบบ่ได้
อยากเปลี่ยน
จะกินแคบหมูนี่
ก็สิอยากแหน่อยู่นั่นล่ะ
อยากกินนี่ได้ใส่เข่าแหม่คือดิเสียบแหม่
เนาะ เอาทอดใส่ข้าวแบบใดอีก
เอาเขากับทอดเข่าเฮ็ดคือจะเข่าจี้แหม่
การชุบชุบแล้วก็ทอด
โอ้ย
ไกลๆ
ใส่เข่า
บ่เคยกินก็เว้าไปทั่ว
แซ่บคือหยังนี่
ก็แซ่บแล้วพี่แอนเออ
แซ่บ เนาะ น่ะเห็นบ่
ซุป
ทอดเข่า
บ่
ไข่
ใส่ไข่
เออ
บ่พี่แอนต้องเฮ็ดให้ต้องพี่แอนต้องเฮ็ดเดะจั่งสิรู้ว่าเป็นแบบใดนี่
เออ
ต้องเฮ็ดเดะนี่
เฮ็ดเลยก็กินเบื้องหนังการ์ตูนมัน
โอ้ยแม่นต้องลองกินเบิ่งเดะนี่
เราไม่อยู่นอนมันเนาะอยู่นอนมันทั้งไทยทั้งเงินน้ำมันด้วยกัน
พวกนี้กินแบบอารมณ์ตะเวนเถอะวะ
กินเหรอ
กินโลดบ่ได้เต้ยนำเขาจักกอดดอก
เศร้าแล้ว
อยากกินอีก็กินโลด
เอาใส่ตาดำมันตาวะ
น่ะ
เตียงกับมึงเป็นแฟน
น้องลาน้องลาน้องอาย
เราบ่ได้เถอะอย่าว่าเถอะ
ได้ประกอบป่ะนี่
ถ้าไม่ใหญ่ถ้าไม่
เบิด
สดชื่น
ใหญ่ถ้า
เธอเบิดโปรโมชันลาแล้วดิ
คุณหนูกำลังล้ามือเดียว
ก็ลาเบิดโปรโมชันลาแล้ว
แล
ต่อ
เขาเรียก
มา
ไปนี้จะให้ลา ให้ลาได้วีคละหนึ่งครั้งเท่านั้น
น้ำตาไหลผ่าน
ต่อไปนี้
อาทิตย์ละหนึ่งครั้งหรือเปล่า
แม่นเสียลาได้ต่อไปนี้เสียลาได้วีคละหนึ่งครั้ง
ตั้งแต่ออกกันมั้ย
เดือนหนึ่งจะสามารถลาได้สี่ครั้ง
สองเดือนกว่า
ถ้าผู้ใดเกิน ถ้าผู้ใดหาขึ้นก็คือให้พักก่อนเจ็ดวัน แล้วก็มาขึ้นฟอนเสิร์ฟใหม่
ต้าใจนะบ่อยากล่าจ้ะอยากเฮ็ดงานซุมื้อแต่มันบ่ไขแต่ว่าพูดถึงน่ะ
แม่น บ่จำเป็นอีหลีนี่บ่ลาซะเด้อ
มือนี้มันเป็นร้านลาเพราะได้รัดสองเดือนว่าเต้ากับมันรัดจะเจอเลยร้านสื่อ
ถ้าเกิดพูดถึงเนาะ เว้าเรื่องฟ้อนเสริม
อย่ามาว่าไว้ไว้ซีม
คือ
ฟังก่อนฟังเพิ่นก่อน
ใส่หู เออเออเออ
เว้าเรื่องฟ้อนเสริมคือจังอยู่หม่องที่เบียนเคยอยู่มา ถ้าเกิด
เป็นอะไรไอ้เป็นอะไร
ขาดฟ้อนเสริมบ่อยๆใช่ไหมลาฟ้อนเสริมบ่อยๆเขาก็เขาก็พักฟ้อนเลย
ก็เลยตัดสิทธิ์เลย แม่นต้องเป็นจั่งซั้นล่ะ
ใช่บางทีนั่นอะไร
เมาเหล้าน็อกน็อกติดกันสามวันสี่วัน ตัดออกเลย
เออ
บออันนั้นหักเป็นแรง
ก็อันนั้น
มึงสิไล่
เลย
บ่อันนั้นคือกลับไปอยู่อันนั้นคือกลับ
อีกที่มือเดียวมือ
อันนั้นเขาเรียกว่าพักฟ้อน
ไปอยู่บ้านเลย
บัว
เลย
แม่น
พัก
แม่
สิรับก็ได้อยู่มือหนึ่งมือไหนอยู่
ฟ้อนไปเลยก็คือคุณไม่มีสิทธิ์
แม่
ยาโสสิ
ของตัวเขา
ฟ้อน
กลับบ้านต้องเฝ้า
หักสามแรงเลย
แม่ครับแม่
สิกลับบ้านก็ต้องเฝ้าร้านต้นเนาะ
นี่นี่บ่เย็นบ่
ก็ผู้สาวไปไส
บ่เย็นนี่บ่
สิกลับบ้านมือมือเยอะสู
เอาอันบ่เย็นบ่ครับ
โคราชติ
บุรีรัมย์กันเนาะ
เอาแพ็คหนึ่งกัน
เป็นคนละคนละกันหมดเหตุการณ์ต้นน่ะ
อืม
เมื่อไหร่เยอะโสสิแล้วคนสิกลับบ้าน
กินน้องเปรี้ยวสักอย่างนะ
วันนี้ยาสู
อืม
เมื่อไหร่เยอะโสมันอยู่ในตัวอำเภอมันไปไงเสียงคือจะว่าสิกลับเมื่อนี้มันนั่น
ป๊าด
อยู่ไกล
อาบน้ำแล้วคือหน้าปุยลุ่ยแท้วะ
เบิ่งอันนี้
ไผ่
ประกอบกันนะ
เออ
ปาด
ป้าดรุนจนหัวหัวแตกเลย
มา
อืม
เราเป็นก้อนหิน
แข่งมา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 แข่งที่เปตอง
ได้
เอา
ก็
กันไง
มาเป็นอันนี้
คนละอันแม่ดีโม
ดีมอแม่แม่ มันเบิด
กินโลดมันจังมันจังการนี้จัง
โอ้ยแม่แล้วเหรอบอดี
ปล่อยมันเย็นก่อน
เบาหวานหนูขึ้นแล้ว
เออมันอันเห็นมันเต้าเย็นก่อนให้มันเย็นก่อน
หนูขึ้นแต่เมื่อคืนนี่หักหนูเป็นไข้ซื่อๆ
เออ
ซื้อไปไว้ในต้มมันนี่
หนูอยากไปกับครูแต่เมื่อคืนแต่หนูหนาวแห้งอีหลีหนูไป
บอก
ไป
ซื้อไปไว้
บ่ได้
ซดก๋วยเตี๋ยวผู้เดียวเลย
ในต้ม
อีแวววาก็หาบ่เห็นเธอก็ตุ้ยเย้ เจ๊ต่อก็ชวนบ่ไปก็พุ่งเลย
ไปใส่อะ
หนูหนาวเนาะหนูบ่ไหวแห้งเมื่อคืนนี่
กินก๋วยเตี๋ยว
หนาวบ่ขันฉันจะได้แลนขึ้นไปต้นรถ
แค่
ว่า
บาทเนาะ
อยู่เมื่อคืนนี่คิ้วบ่หลาย
ได้กินดี หิวอยู่แต่ว่าอยากออกไป
ซดร้อนร้อน
ฉันก็ยังมือก่อนน่ะจนได้
เป็นเมื่อวานเราห่อเดียวนี่
ใบเอยจนล่างสวยซอยเล่ารีโตนจ้า
ห่อเดียวก็เอาพิเศษพวก
เราอยู่ผู้เดียวสวยก็คือบ่มีใส่แล้ว
ซีน
แม่ลวกเส้นนั้นไหมแม่
ใส่ร้านไว้ร้านไว้ก็เสียไว้ในเมื่อเมื่อไว้ในเตียงที่มัน
ลวกเส้น
นี่เราก็มาขายอีกตัวเมื่อนี้มากับผัว
ก็ล่าง
บอเมื่อวานเนี่ยเรากลับมากับผัวแล้วผัวเราเป็นไข้
บ้านผัวกับผัวผัวเราปูบ่ตื่น
พยายามอย่ากินน้ำเย็น น้ำอุ่นน่ะไปกุดนำเจ๊หวานหวานน่ะ กุดใส่กระติกไว้ตลอดเลย
เขาเอามาแล้วเขาเอากระติกน้ำอุ่นเขามาแล้ว
จิบเรื่อยเรื่อยกินเรื่อยเรื่อย
กาน้ำร้อนเขาเอามาแล้วด้วยล่ะ
เออคันมีน้ำร้อนก็มีแล้วก็ต้มกิน
บอกว่าซื้อแก้วมาให้อยู่
แก้วอยู่ร้านค้าเบิดอะแก้วพลาสติกอะ
บอ
บ่ซั้นบ่แก้วแก้วพลาสติกก็ได้ใส่แก้วอันเดียว
แกงเขาบอกตอนดอกกระเจียวมันไม่เสียง
อันไม่นอก
เพ้อนอนหลับไม่ลุงแล้วบ่ให้นอนหันเราบ่ให้นอนเดิ
ได้
ที่เกียดหมูอีก
เสียงสิบ่มี
แต่พี่โบก็บ่นอนเดะโบบ่นอนเลยว่ามันสิบ่มีเสียงตอนเต้
ลูกชิ้นไม่ต้องเอาลูกชิ้นหมูอะไรลูก
อีหลีดี
ยลา
แต่แต่มันเป็นบางคนนะพี่แอนมันไม่ได้เสมอไปนะ
ไม่แต่
แต่มันเป็นมันเป็นบางคน
แต่แอนคิดว่ามันน่าจะเป็นนะเพราะว่าเราตื่นขึ้นแล้วมันเสียงสิบ่ค่อยอันมันสิบ่ค่อย
แม่น แต่แต่ส่วนมากก็สินี่อยู่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเป็นนำบางคน พูดถึงว่าเว้าถึงเนาะแต่กี้แม่แม่อ่า รัชดาพลาพลแม่น้อยน่ะแต่สมัยเลาอยู่ระเบียบแม่นสิตื่นขึ้นใหม่สิหยังก็ตามสั่งเสียงเลาแจ๋วตลอดแจ๋วตลอด
แต่แอนเห็นเกดได้ยามมันสิขึ้นร้องมันสิร้อง
เออ
อยู่ข้างเวทีมันสิไปยืนร้องซะก่อน
ใคร
เกดกฤษดามันไปร้อง
เว้าแล้วก็คิดฮอดนาง
อยู่ผู้เดียวอยู่ข้าง
คุณคุณเอ๊ะคุณคุณจริง
นางไปแล้วนางไปเที่ยวสวรรค์แล้ว
มึงก็ตายสิ
อุ้ยนั่นลืมทาครีม
เอาเพียนที่ได้คือโคกวดใหญ่เอามาได้ใส่
มันเบิด
พี่
ได้
ได้ทอดบ่เนี่ยพี่
สอดอีหยัง
เอ้าพ่อสิทอดไข่ซั้นน่ะ
พอคุย
ตะวันเร็ว
อ๋อ
เต่าแม่จะทอดไข่ได้บ่นี่แม่
ต้อง อั่น เอาน้ำร้อนใส่ อั่น ต้มตลอดแหละบัดนี้เราก็กินร้อนร้อนล่ะ
เรามาใช้ว่า
มึนสินอนแล้ว
หาแก้วเจ้าของ แก้วเจ้าของพิเศษ
มีอยู่เด้แก้วเก็บความร้อน
ดีดกินเรื่อยเรื่อยกินเรื่อยเรื่อยกินเรื่อยเรื่อยซื้อแก้ว อั่น แก้วอันนั้นน่ะนะ
แก้วน้ำร้อนแก้วเก็บความร้อน
แก้วที่เก็บน้ำร้อนน่ะ บ่บ่นั่นก็ได้แก้วกาแฟก็ได้ เพราะว่าเราแบบกินเรื่อยเรื่อยแหมพี่แอน เพราะช่วงนี้มันต้องรักษาเพราะอากาศหนาวยามมื้อคืนก็เป็นแนวหนึ่งยามวันเป็นแนวหนึ่ง
นี่แหละก็ยังเป็นจั่งหนึ่งนี่ก็ใส่รัดไว้เดี๋ยวนี้ใครก็เจ้าของเป็น
เออ มาแล้วพี่น้องตำบักหุ่งแต่เช้าแท้น้อเนาะ
อุ้ยเริ่มหนาวมาอีกแล้ว
ลม
บ่มักหน้าหนาว
หนาวพัดมาพาใจไหว
นั่นแม่ลูกค้าไหลมาแล้วแม่
หวั่น
ก๋วยเตี๋ยวสามสิบบาทแซ่บแซ่บอีห่ามึง
ถือขวาน้ำในข่าวนาน
ลมหนาวจะสาวหายมันลองว่าจังไงก่อน
ถือขวาเข่าน้ำจากปั่นแน่
บ่มีบ่มี
ลมหนาวจะสาวหายไหมอุ้ยพี่ว่าต้องลองช่วงนี้เนาะ
น้องลาน้องลา
ถือขวาน้ำจากปั่นแน่
แล้วก็ไกลเนาะนี่ช่วงนี้ต้องลอง
บ่ได้เต้ยจักเที่ยลืมหมดแล้วล่ะ
น้องลา น้องลาเมื่อเมษาผ่านเดือนสงกรานต์
ตอนนี้คือต้องเก็บเสียงซะก่อนตอนนี้เอาให้รอดซะก่อน
แม่หนูเอาสองถ้วยเด้อกระเทยมาหลายแหละ
มาเดินมาทางร้านก๋วยเตี๋ยวดีเร็วนี่อะไรนี่ก๋วยเตี๋ยวเอาหน่อยเดียว
หนูเอาสองถ้วยเด้อ
เริ่มความวุ่นวายเริ่มเกิดขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
มีแต่ก๋วยเตี๋ยวอุ้ยส้มตำมาจากไหนน่ะ
เริ่มวุ่นวายแล้ว
หนูเอาเพิ่มอีกถ้วยหนึ่งติดติดเล่น
ตามอยู่นี่แหละมีส้มตำด้วย
รู้สึกว่ามันสิ
ว่า
ใครมีใครบ่นี่
วุ่นวายขึ้น
เพิ่นเบิร์ดละบอก
เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องหาซวยข้าวซวยน้ำซะก่อนนะครับก็สิเดินทางไปต่อ
มึงมีสบู่ยัง
ผู้ใดอยู่แถวอ่าอำเภออ่าสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรแพงได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับรอทุกกำลังแรงใจนะครับพี่น้องครับ
เอาอย่างเบิร์ดมาทุ่มทอดกัน
ตอนนี้หากินข้าวกินน้ำซะก่อนแล้วก็เดินทางกันไปต่อ
นี่หอต้องเงียบบ่นะ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวจักพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีค่
บอก ต้องเงียบบอก
ช่อง
ต้องกึก
ะ
ช่องจืดชาแนล
บอก กึกแค่แนวบอก
เออ